อันนี้เป็นข้อเสนอที่เชื่อว่า ทำให้ประธานาธิบดีปูตินโกรธจัดมาก แล้วก็บวกกับอีก เรื่องหนึ่งก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมานี่เองพลเรือเอกจูเซปเป้ดาโวดราโกเนนะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการทางการทหารของกองทัพนาโตให้สัมภาษณ์กับ Financial Times หรือ FT บอกว่า NATO กำลังพิจารณายกระดับการตอบสนองต่อสงครามผสมผสานจากรัสเซีย นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปโดนต่อตลอด ส่งโดรนเข้ามา cyber attack แล้วนายพลคนนี้บอกว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนวิธีการรับมือกับการโจมตีทาง เขาเรียกเป็น hybrid warfare จากรัสเซียเราควรใช้วิธี preemptive strike หรือโจมตีรัสเซียก่อนที่เราจะถูกโจมตีหนักมากกว่านี้ พลเรือเอกจูเซปเป้บอกด้วยนะคะบอกว่าพันธมิตรยุโรปอาจต้องใช้แนวทางที่แข็งกร้าวมากขึ้นเพื่อยับยั้งการโจมตีด้วยไซเบอร์และโดรนจากรัสเซียนาโต้จะต้องหายุทธวิธีใหม่ๆเพราะว่าสงครามยูเครนเนี่ยมันจะครบ4ปีแล้วนะซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยมันก็มีปฏิกิริยาทันทีออกมาจากกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมาเรียซาคาโรวาบอกว่านาโต้กำลังพยายามยกระดับสถานการณ์ นะ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่ปูตินจะไป นั่งโต๊ะ
Собираемся воевать с Европой, я уже
คุยกับสตีฟวิตคอปเจอรัดคุช
сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
เนอร์ 5 ชั่วโมงเนี่ย ปูติน อยู่ในงาน ที่มีพวกบรรดานักลงทุนนะไปนั่งฟัง แล้วใน ระหว่างที่พูดจากับนักลงทุนเนี่ยอยู่ดีๆปู
Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем?
ตินก็พูดออกมาบอกว่ายุโรปเนี่ย
Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что
ระวังตัวไว้ นะฮะ ระวังตัว ไว้
очень быстро, это же не Украина.
การที่ยุโรปพยายาม
С Украиной мы там действуем
เล่นบทบาทนะ
хирургическим способом,
ที่ปูตินบอกว่า
аккуратненько.
ขัดขวางกระบวนการสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนคือ
Так? Мирной повестки. Они же на стороне войны.
ปูตินตอนนี้มองว่าถ้ายูเครนไม่มีสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้
И даже тогда, когда они пытаются
มีอำนาจต่อรองขนาดนี้หรอก ทีเนี้ย
якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим.
ยุโรปพยายามจะแทรกเข้า มา พยายามจะเข้ามา เป็น
Все эти изменения направлены только на одно,
คนที่มีบทบาทแล้วทำให้กระบวนการที่กำลังคุยกันเนี่ยมัน สะดุด
на то, чтобы
แล้วก็แถมมาพูดด้วยนะบอกว่าจะยกระดับในการ
вообще заблокировать
ตอบโต้รัสเซียปูตินพูดอย่าง
весь этот мир.
นี้บอกว่า
Собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал.
ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็เอา
Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
ปูตินบอกว่า พร้อมแล้วที่จะทำสงครามกับยุโรปถ้า ยุโรป อยากจะทำ
Здесь не может быть никаких сомнений.
พูดอย่างนี้
Только вопрос в чем?
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่า
Если
ถ้าสงครามเกิด
Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что
ขึ้น ทุก อย่างจะจบอย่างรวดเร็ว
очень быстро, это же не Украина.
จะไม่ เหมือนกับสิ่งที่คุณเห็นในยูเครนแล้วก็พูดว่าในยูเครนเนี่ยรัสเซียใช้วิธีการทำแบบ
С Украиной мы там действуем
surgical attack ก็คือ
хирургическим способом, аккуратненько.
คล้ายๆแบบ
Так?
เจาะเป้า
Мирной повестки.
นะไม่ได้โจมตีแบบใหญ่โตเหมารวมแต่ว่าถ้าเกิดทำสงครามกับยุโรปเนี่ย
Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются
จะเป็นการโจมตีแบบทุก คนหายไปหมดเลย
якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа,
แล้วถ้าเจรจาก็จะไม่มี ใครเหลือ
мы же это отчетливо видим.
ให้นั่งเจรจา ด้วยเดี๋ยวฟังเสียงปูตินดู
Все эти изменения направлены только...
ค่ะ
Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько. Так? Это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
ก็ต้องบอกนะว่านี่คือคำขู่นะ
Собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал.
เท่าที่ ติดตามข่าวนี้นี่เป็นการขู่ตรงๆเป็นครั้งแรกพูดเลยนะคะบอกว่า
Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
ถ้ายุโรปอยาก จะทำสงคราม รัสเซียก็พร้อมนะแล้วจะเป็นสงครามแบบหายไปหมดไม่รู้หมายความ ว่ายังไงแล้วก็
Здесь не может быть никаких сомнений.
ออกมาบอกว่ายุโรปเนี่ยคือตัวปัญหา
Только вопрос в чем? Если
ที่ทำให้
Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не Украина.
การเจรจา กับยูเครน น่ะ ล่ม เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
У них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно, на то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс.
นี่น่าจะเป็นการออกมาขู่ตรงๆเป็นครั้งแรกนะของปูตินที่จะทำ
Собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал.
สงครามกับ ยุโรปแล้วก็เป็นการพูดก่อนที่จะ
Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
ไปขึ้นโต๊ะเจรจา กับ ทีม สหรัฐที่นำโดยสตีฟวิตคอฟแล้วก็เจอรัดคุชเนอร์ หมายความว่าอะไร
Здесь не может быть никаких сомнений.
หมายความว่าปูตินกำลังส่งสัญญาณบอกว่าฉันคุยกับสหรัฐได้
Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется,
ฉันมีสายตรงต่อสหรัฐ นะฮะเพราะฉะนั้นฉันกำลังจะแยกสหรัฐออกจากยุโรปหมายความว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดสงครามอย่าหวังว่าสหรัฐจะมาช่วยคุณนะต่อให้เป็นนาโต้ด้วยกัน นี่แปลได้แบบนั้นเลยนะฮะเหมือนกับปูตินพยายามจะแยกสหรัฐออกจากยุโรป
Yes, it's a magnificent city.
แล้วเหมือนยุโรปก็จะรู้ตัวนะจริงๆก็รู้ตัวแล้วก็สะดุ้งตื่นตั้งแต่ตอนที่ทรัมป์ทะเลาะกับเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาวแล้วคือเห็นท่าไม่ดีละว่าเอ๊ะสหรัฐนี่ดูเหมือนจะพึ่งไม่ได้ละนะความเห็นพี่นาก็ไม่ควรต้องพึ่งด้วยละที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่องความมั่นคงเนี่ยยุโรปก็ละเลยมานานนะเพราะว่าคิดว่ายังไงสหรัฐก็ช่วยแต่พอมายุคสหรัฐที่มีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันก็พึ่งไม่ได้จริงๆหมายความว่า เดี๋ยววันนี้ทรัมป์บอกว่าช่วยพรุ่งนี้เปลี่ยนใจอะไรทำนองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นบทบาทของยุโรปเนี่ยมากขึ้น ทั้งในแง่ของการเข้ามาช่วยเหลือยูเครนเอาพูดตรงๆนะตอนนี้ เงิน จากสหรัฐที่ไปช่วยยูเครนเนี่ยไม่มีแล้วนะ อาวุธที่มาให้ยูเครนเนี่ยเป็นเงินจากยุโรป ไปซื้อ ในนามของนาโต้แล้วก็ส่งไปให้ยูเครน เพราะฉะนั้นยุโรปก็เหมือนกับยกตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะ เติมช่องว่างที่มันหายไป ในวันที่สหรัฐในวันที่ทรัมป์ถอยออกมา แต่ประเด็นก็คือว่าสงครามเนี่ย มัน costly มาก มันแพงมากนะวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบใช้กระสุนใช้ปืนใช้อะไรไม่รู้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เงินมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ยุโรปเนี่ยคุยกันว่าจะเอาเงิน 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของรัสเซียมาใช้ได้ยังไง เขาบอกว่าถ้าเกิดเอามาใช้ได้เนี่ยยูเครนทำสงครามได้อีกหลายปี นะฮะ แต่มันก็ทำให้ปูตินไม่พอใจแล้วก็ออกมาด่ายุโรปแล้วก็ พูดในทำนองว่าระวังไว้ ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะไม่มีสหรัฐมาช่วย อันนี้น่าสนใจมากว่า มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าภาพที่สหรัฐกับยุโรปไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็น buddy มาโดยตลอดนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2จนกระทั่งสงครามเย็นยุติลงเนี่ยคือเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นมากผ่านองค์กรที่เรียกว่านาโต้ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ณวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นสหรัฐจะไม่มาช่วยยุโรป พี่นาไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวจับสัญญาณดูพรุ่งนี้ เนี่ยจะมีการประชุม นาโต้ในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วอ่านเห็นแวบๆนะว่า สหรัฐจะไม่ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาโก รูบิโอมาประชุม หมายความว่าถ้าเกิดการประชุมนาโต้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่นั่งของสหรัฐ ไม่มีรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือมีแต่ว่าไม่ได้เป็นระดับที่แบบตัดสินใจได้เนี่ยมันจะหมายถึงการที่สหรัฐส่งสัญญาณว่า ฉันไปแล้วนะจ๊ะ bye bye เกิดอะไรขึ้นพวกเธอดูแลตัวเอง มันจะคือการสิ้นสุด ความสัมพันธ์ที่เคยเกื้อหนุนกันระหว่าง ชาติที่เรียกว่า เป็น transatlantic ก็คือชาติสองฝั่งแอตแลนติกก็คือยุโรปกับสหรัฐนะฮะ เดี๋ยวเราจับตาดูพรุ่งนี้ว่า ในการประชุมนาโต้จะมีตัวแทนของสหรัฐหรือเปล่า อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ Nexta ซึ่งเป็นสื่อใน ยุโรปในเบลารุสเนี่ย เขารายงานออกมาเนี่ยคำนี้ Pentagon cut off communication with Germany Defense Ministry นะ พาดหัวบอกว่า กระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงสงครามของสหรัฐตัดการสื่อสาร กับรัฐมนตรีกลาโหมของเยอรมนีปกติเนี่ย นาโต้เนี่ยเขาจะมี ความเขาเรียกว่าการสื่อสารในระดับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ระดับรัฐมนตรีนะต่อสายคุยกันได้ แล้วก็จะคุยกัน โดยเฉพาะในช่วงสงครามยูเครนเนี่ยคุยกันทุกวัน นะ ปรากฏว่า Nexta รายงานว่าตอนนี้เพนตากอน ได้ระงับ การ สื่อสารในระดับ working level คือระดับคณะทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงการสื่อสาร ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนด้วย โดย Nexta อ้างอิง ทหารของเยอรมันคนหนึ่งก็คือนายพลคริสเตียนฟรอดดิงนะซึ่งบอกกับ Nexta บอกว่า ปกติเนี่ยจะเท็กซ์หา American counterpart ก็คือ เรียกว่าทหารระดับเดียวกันที่อยู่ในเพนตากอนเนี่ย day and night คือเท็กซ์หากันว่าติดต่อว่ายูเครนเรื่องจะเอายังไงเพราะเขามี working group ด้วยกัน แต่ปรากฏว่า ตอนนี้ไม่มีคำตอบจากวอชิงตันแล้วนะฮะมันหมายถึงอะไร ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสหภาพยุโรปนะ